พี่สีชมพูอ่ะพี่ก็อ่อนแอ
Morning ค่ะทุกคน Day 2โห ก็มีหมอกประมาณนี้ คือลมมาไม่พักเลย อันนี้คือร้านกาแฟเมื่อวานที่เราไปกัน ตอนนี้ก็อัปเดตนะคะ ต่อจากเมื่อกี้มาประมาณ6โมงตรง ตอนนี้มันใกล้จะแบบ6โมงครึ่งแหละ หมอกลงเพิ่มนะคะทุกคน แล้วมันก็หนาวแล้วก็เย็นมากขึ้น ก็ตอนนี้น่าจะประมาณ13องศาเมื่อกี้ไปดูมา ออกไปนั่งกินข้างนอกไม่ไหวจริงๆ คือมันหนาวมาก จริงๆอ่ะ พ่อเป็นคนที่แบบทนอากาศหนาวได้เยอะนะแม่ ทีแรกเขาเดินเดินบุ้นเปี้ยนบุ้นเปี้ยนเหมือนจะนั่งไปมาไม่ไหว คือมันหนาวจริงๆทุกคน ดูดิ หน้า Reawfang แบบแดง อันนี้คือ Reawfang ยังไม่ได้แต่งหน้านะ อ่ะให้ดูชัดๆแต่คือมันแดงเพราะว่าอากาศมันหนาวมาก
มาก
จะเดินขึ้นไปกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆ ฝั่งด้านนี้เขาก็จะมาแบบกางเต็นท์กัน เป็นลานกางเต็นท์ฮะ
เราอยู่ตรงนู้น
ที่พักเราใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกอ่ะนู่นอ่ะ
ไหน
เห็นว่าเห็นร้านกาแฟปะ
อ๋อ นู่นใช่ไหม
ใช่ แล้วเราอยู่ข้างล่างเรายังมาอยู่ข้างล่าง
เนี่ยแหละ อันนี้ก็คือถึงแล้วที่เรามากัน ที่เราเรียกตลอดเวลาว่าหอนาฬิกา จริงๆแล้วคืออาคารหอดูดาวและที่วัดอุณหภูมินะคะ ตรงทางด้านนั้นค่ะทุกคน ถ้าดูจากเนี้ยมันจะแบบเห็นถนนคดเคี้ยวเป็นไส้ไก่เลยนะคะ ตรงนู่น ถัดไปก็จะเป็นแม่น้ำ
นี่คือที่สูงสูงสุดของภูทับเบิก ใช่
เป็น
อากาศจะเย็นสบายมาก
แต่เสียดายหนูว่าเราน่าจะมาเช้ากว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามาเช้ากว่านี้เย็น
ถ้ามาเช้าวันเนี้ย ใช่
ต้องซูม เห็นแล้วเห็นแล้ว สอนคนแก่ถ่ายรูป เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปตรงหอวัดอุณหภูมิกันนะคะทุกคน ตอนนี้คนก็เริ่มน้อยลงละ เมื่อกี้คนเยอะแบบ <laughs> เข้าไปถ่ายไม่ได้เลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคน คือเพราะว่ามันยังไม่มีแบบกิจกรรมอะไรทำขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นวิวที่แบบสวยงาม เหมาะกับการพักผ่อน เหมาะกับการแบบมาชิลๆ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวกันนะคะ นี่มันคือตรงนี้ ทุกคนมันจะมีแบบคนกางเต็นท์เยอะๆตรงนี้เลย แล้วมองลงไปก็จะเห็นวิว เราลงมาข้างล่างกันแล้วทุกคนก็แวะ ใช่ มาโซนตลาดขายของฝากกัน ก็จะเป็นตลาดแบบเยอะแยะมากมาย ก็จะมีทั้งแบบพวกผลไม้ พวกผัก แล้วก็มีวงมีไวน์มีขนม มีอะไรแบบเยอะแยะมาก แต่แต่ละร้านเขาก็จะมีความแบบคล้ายๆกันอะ อะไร
เมลอนนะเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเลย รู้จักได้ไง วัยรุ่นเวอร์ วัยรุ่นจริง
สาวจ๋า
ชิมได้ชิมฟรีนะ ไม่ซีเรียสกันเลยจ้าลูกค้า
มีความแบบ ชิมฟงชิมฟรีด้วยนะทุกคน
พี่เป็น
ขอบคุณค่ะให้ชิมสตรอเบอรี่ได้
ใจดี
ก็ลองชิมเมลอนได้ไหม
อ่ะ
ชิมฟรีค่ะ
นี่คือร้านต้นๆนะแต่เดี๋ยวเราจะเดินก่อนแล้วเราย้อนลงมาถึงจะซื้อกลับนะเพราะว่าไม่งั้นเราจะถือเยอะอ่ะ
มีเมลอนด้วย แม่อร่อย
อร่อยเนาะ
สตรอเบอรี่หวานมาก
ได้ค่ะ
อร่อย
ชิมได้นะมีหลายไซส์หลายราคาพี่สาวชิมก่อนนิดนึง
เมลอนก็อร่อย
ถังนึงเท่าไหร่คะ
ลูกอมลืมเมียด้วย
เออ
อมลืมเมีย
กินแล้วลืมเลยเหรอโซะแล้วหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง ไป
ถามพี่เขาด้วยพี่ชื่ออะไรพี่สวยอะ
<laughs> จะเป็นแบบ
หนมไปฝากน้องอ้อยด้วยป่ะ
feel นี้ตลอดทาง
มาชิมบัวหิมะนิดนึงค่ะ
เยอะมาก
เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นบัวหิมะ
อันนี้คืออะไรนะ
บัวหิมะ
ร้านนี้ชื่อร้าน
ร้านเจนิดจ้า
โอเคค่ะ สองสาม
แล้วมีตัวนี้ค่ะ
อืม
มันจะฉ่ำๆแล้วก็
ไม่หวาน
เป็นน้ำไม่หวานมาก
เหมือนมันแก้ว หรือเปล่า
คล้ายๆมันแก้วนะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานิดนึง
ค่ะอะโวคาโดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้จะเป็นของพื้นเมืองนะคะตัวนี้เนื้อจะมันมาก
เห็นอะโวคาโดแล้วก็นึกถึงน้องข้าวหอม
ค่ะ creamy <laughs> มีความ creamy เฮ้ย
ฝั่งนู้น
อร่อย
เป็นนี่ละวาย
ตัวนี้นะคะตัวนี้
มีอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาแบบกี่วัน
เยอะมากนี่คือลูกพลัมหวาน
เลยเนาะประมาณ3 วัน 4 วันเพราะว่า
ถ้าเกิดพร้อมกินมันจะอยู่ได้กี่วัน
ของกินนี่คือถ้าเกิดอากาศร้อนถ้าลงไปข้างล่างอากาศร้อนนะก็เดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นาน
อ๋องั้นเอาที่แบบว่า
อร่อยมากนี่กระหล่ำปีน่ารักอ่ะ
2-3 วัน
อันนี้เขาเรียกว่ากระหล่ำดาวนะคะ
กระหล่ำดาวเหรอคะ
ค่ะ
กระหล่ำอ้าวแล้วหนูพูดว่ากระหล่ำปี
สลับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้กำลังลองไวน์กันอยู่
ประชุมวายประชุมวาย
มีวายลืมผัวกับวายลืมเมียนี่โดนไปกี่คนละโดนไปหนึ่ง
โซะหนึ่ง เออเป็นยังไง
ซ่ามาก
เอาไหม
feeling
เอาไหมเอาคนละสามไหม
หวานอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นเมลอนค่ะชอบเป็นตัวเขื่อนๆใช่ไหมเดี๋ยวนะคะจับ
เอาตัวลืมผัวให้เขาลองหน่อย
อันนี้เป็นเมลอน
บำรุงผู้หญิงเอาตัวบำรุงผู้หญิง
เอาอีกเอาอีก
ถูกใจเมลอน เมลอนเมลอนเลย
ยังไง
ต้องเต้นด้วยต้องเต้นด้วยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย <laughs> น่าเชื่อป่ะว่าอายุ18อ่ะคือไปหลอกแม่ค้าว่าอายุ18จริงๆ25เป็นทุกคนเชื่อป่ะ
มานี่มานี่มามา
อ่ะโอ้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  โอ้โอ้วุ่นวายอยู่ตรงเนี้ยนานสุดละ
หนู เมลอนหนูชอบเมลอนกับลุง
เอออิ่มแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยคุณพี่ไม่เปิดใจชิมตัวอื่นแล้วจะรู้รส ร้อนอ่ะ แม่ถูกใจเมลอน
รอแล้วเนี่ย ตาแดงแล้วกินไวน์ก่อนเข้าวัด
ใช่แต่อากาศเย็นๆแล้วกินไวน์นี่คือแบบมันชิลมันดีนะ
มันร้อนไง
มันดีแต่ชอบเมลอนน่ะมันหอมกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้ชิมเยอะแล้วแบบ เอียนแล้ว
ใช่
คือมันรู้สึกอิ่มแล้วก็เอียนมาก
ใช่ โอ้แต่ตอนนี้คือแบบร้อนเหงื่อออกเลยอ่ะเออ
ร้อนเปล่า
ใช่
แต่ว่าเขาก็ยังวุ่นวายกันอยู่ตรงนั้นนะผักยอดมะระจะบอกว่าอร่อยมากชอบกินมากจะแบบหวานอร่อย กินกับอะไรเขาเรียกนะผัดน้ำมันหอยอ่ะคือเลิศ
รับอะไรไหมคะ
เฮ้ยนะ
ดูก่อนได้ค่ะ
เอ้ยน่ารักจังเลย
ของเราอยู่ร้านนี้
ดูได้นะ
เอ๊ะ
นี่วันนี้เราเจอตัวจริงแล้วนะนี่ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
ดูได้ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงแล้วเนี่ย
พี่จะซื้อตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือจะตรงนี้
เออ
ถ้าพี่อยากได้ลิปฟินเวอร์ไหม
ว้ายไข่เก่ง
ลิปฟินเวอร์
โอ้ยฟินเวอร์
ฟินเวอร์ไม่ได้ฟินเฉยๆฟินเวอร์
เอาไหมคะ
ฟินเวอร์เลยเหรอ
เอาไหมคะ
เป็นยังไงเหรอคะฟินเวอร์
เป็นแบบ
อืม
ขายของเก่งอะ
ประมาณนี้ค่ะ
หวานมากเลย
นี่โชว์ทีนี้เลย
นี่ตอนนี้เรามาร้าน
นี่ค่ะค่ะเห็นไม่ชัดใช่ไหม
เอ้ ย
น้องเลยนะคะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักที่สุดอ่ะ
น่ารัก
นี่นะคะ
ฟินเวอร์ฟินเวอร์
เอาไหมสักแท่ง159เอาไหมคะ
เอาไว้แล้วแค่เอามามีสีอะไรบ้าง
มีโทนแดงแดงอมส้มมี
น้องว่าสีไหนเหมาะกับพี่เอางี้ดีกว่า
นี่
สีแดงค่ะ
จริงเหรอสีแดงเนาะ
เพราะว่าพี่อาจจะได้มีแรงเดิน
ว้าย
โอ้โห
ขออีกรอบได้ไหมเมื่อกี้จะได้มีแรงเดิน
พี่สีชมพูอ่ะพี่ก็อ่อนแอสีส้มพี่ก็
ไม้
วิ่งไม่เบาวิ่งไม่ได้พี่ก็เอาสีแดงไปเลยเดินไวๆ
จัดมา
จบจบน้องเขาแนะนำเขาบอกว่าต้องทาเลยพอเล็บแดงปากต้องแดงด้วย
ไม่ใช่เล็บแดงอย่างเดียวเลยค่ะ
อุ้ย ได้เลยปะ
เฮ้ยสวยเลยเข้ากับเล็บเลยอ่ะ
อันนี้ ถ้าแบบพี่หนูดูไกลๆนะมันจะวิบวับ
ประวิประวับเลยอ่ะ
มันเวอร์ไปปะหรือว่าพี่ต้องเอาเบนออกนิดนึง
สวยเลยเนี่ย
พี่ก็แค่แตะๆนิดนึงก็พอ
เอาแต่ออกนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะว่าจะได้สวยมากขึ้น
อ๋อพ่ออยากไปหาน้องไอซ์
เอ๊ะ
น้องไอซ์คนเมื่อกี้
พ่อหน้าแดงปะ
เมาไม่แดงโอ้โหแข็งแกร่งขนาดนี้เนาะ การเมาเป็นเรื่องของเด็กใกล้ถึงแหละ ร้านน้องจะอยู่แบบ feel ประมาณต้นทางเลยนะ หรือเปล่าน่าจะ นี่ไงน้องยืนอยู่นี่
เอาอีกสีไหมผสมกันยิ่งสวย
บอกให้หน่อยบอกให้หน่อย
อันนี้ขายยังไงอันนี้
พี่คะหนู
ไข่ให้หน่อยไข่ให้พี่หน่อยดีบอกให้หน่อย
ไม่ใช่
บอกพ่อพี่ให้หน่อยให้ซื้อให้พี่หน่อย
พี่คะ พี่
นี่คืออะไรอันนี้มันกรอบใช่ไหม
ซื้อไปสองสีใช่ไหม
ใช
แล้วพี่อยากได้แบบว่า
่
ผสมกันพี่ก็ผสมกันได้นะ ข้างล่างแดงข้างบนชมพูอ่ะ
สีไหนสีไหนสีนี้
ดูนี่นะ
ไม่
เออ
อันนี้ถุงละเท่าไหร่
น่ารักอุ้ยสีสวยมาก
อันนี้คืออะไรอัลมอนด์เหรอ
ธรรมชาติมาก
อัลมอนด์เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวหนูดูหน่อยสิ
ไม่เอาค่ะ
เอา
พี่ก็ซื้อให้คนนี้สิ
จ๋า คนนี้เขาก็ซื้อเขาอยู่แล้ว
ไอ้เถอะพี่ก็ซื้อให้เขาบ้างสิเป็นลูกพ่อลูกกันก็ช่วยซื้อกัน ไม่ซื้อให้กันเขาจะ
ช่วย
แล้วไอ้อัน
บอกว่าเป็นพ่อลูกกันได้ยังไง
ที่เป็นอ๋อที่
เนาะเนาะแต่ลิปที่ซื้อจากน้องไอน่ารักเนาะเนาะสวยเลยอะ
สวยสวยสีสวยเข้ากับนี่เลยอ่ะ
เข้ากับผมเข้ากับเล็บ
ฮัลโหล บ๊ายบา
อ่ะ
ย
ตอนนี้นะคะเราก็มาที่ต่อไปแล้วเราอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ ตรงนี้ นี่ปากก็ยังแดงอยู่เลยเพราะว่าใช้ลิปของน้องไอซ์เมื่อกี้แม่บอกว่าเรียกว่าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ตรงนี้เอาจริงแม้เสียอย่างเดียวประเทศไทยอ่ะ คือมีสายไฟถ้าแบบไม่มีสายไฟจะเป็นอะไรที่ดีมากแบบกันซีนอ่ะไม่เหมือนเป็นอุโมงค์เลยเนาะ แต่เป็นอุโมงค์ที่แบบว่าอุโมงค์สูงๆคิดว่าข้างตรงนี้ไม่มีที่จอดเนาะสรุปก็เต็มเลยมันจะเป็นมีรูปปั้นตลอดทางเลยเนาะ
สวยเนาะ ใช่ เขาบอกว่าถ้าเกิดมาตอนหน้าฝนนะมันจะมีหมอกใช่ป่ะตรงเนี้ยคือจะสวยมากคือเหมือนอยู่ในสวรรค์เลย้อะมาตรงเนี้ย
โอ เขาจะแบบเป็นคนมาบนมาอะไรกันแน่เลยปะ
ใช่
มาขอพรเพราะว่าดูจากมีชุด
ใช่ ใช่
เฮ้ยเขาคืออะไรอ่ะพญานาคเหรอ
เขาจะเป็นรูปปั้น
เขาปั้นแบบตั้งแต่หัวถึงหางไปนู่นเลยเนาะ
ดูห่างลงน้ำเลยอะ
ใช่แต่ว่าเสียดายน้ำมันน้อย
ดูสิ องค์ปู่องค์ย่าคืองดงามมาก
จริง คือทุกที่ ทำไมเหนื่อย เหนื่อยทุกที่เลยต้องเดินเป็นแบบเดินขึ้นเขาทุกที่เหนื่อย ตอนนี้
ๆนี่คือเริ่มต้น
ใช่เราจะไปขึ้นเขาเรียกพระธาตุเนาะ
ใช่
จริงหนูยอมเดินที่เป็นบันไดดีกว่านะ จริงนี่คือเห็นช้างแบบ งามอ่ะน่ารักอ่ะ คือช้างมีปีกกับอีกอันนึงเหมือนช้าง เป็น ช้างน้ำหมอเหมือนปลาเลยอ่ะช้างมีปีกน่ารัก
ใช่
โพนี่นี่คืออะไรช้างแก่ช้างเผือก บางทีก็สงสัยว่า ทำไมที่สวยๆหรือแบบที่ที่เราจะมาทำบุญทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ บางทีก็แค่สงสัยนะมีความสงสัย ว่ามันเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบเหนื่อยอะ เอาง่ายๆนะทริปนี้เหนื่อยทั้งทริปนี่ทุกคนดู โอ้ ที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมปะอู้สวยอะอันนี้บันไดคือเป็นแบบ ขั้นใหญ่มาก กว่าจะเดินถึงก็ได้ดีกว่าแบบขั้นที่มันเป็นขั้นถี่ๆนะทุกคน มันเดินง่ายกว่า เป็นพระนอนนะคะ นี่ก็จะน่าจะไม่ค่อยเห็นหน้าเรียวฟางเท่าไหร่เพราะว่าแบบเราอยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของวัดของเมืองไทยอะไรอย่างนี้ แต่เราจะเดินวนรอบๆเพื่อดูความสวยงาม โอ้ มุมช้อนอะ
ใช่ใช่
มุมช้อนเกินอะ
เขาต้องการเห็นยอด
เขาต้องการเห็นเนี่ยยอดตรงนี้ แต่เขาไม่อยากลำบากคนอื่นไงเขาว่าถ่ายเอง น่ารักนะ เดี๋ยวเขาดินอนชิลฟิน เรามาอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะก่อนที่จะลงไปข้างล่างไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเอาจริงๆไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเลยคนเขามาตั้งเหรียญกันอะ
รอยพระพุทธบาท
คือต้องให้ตั้งเหรอ
<laughs> แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเกิดไม่ตั้งคือไม่เฟี้ยวหรือยังไงเห็นปกติจะเป็นแบบเป็นเหรียญแนวนอนเนาะคนอื่นเขาทำมันกล้องกลางวัน
<laughs>
พ่อทำเงียบมาก
นี่ไง ใกล้ละใกล้ดังละ พยายามไปพ่อฮึบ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 
ดังกี่โมง เริ่มละเริ่มละ กว่าจะดังกังวาน นานเลย
ดูมือดิมือแดงวะ
ไม่แดง
เป็นโดรนของพระ <laughs> อุ๊ยโดรนไม่ได้บินง่ายๆนะพระเขาเจ๋งดีเนาะ เร็ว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  เร็ว อีกนิดนึงเร็วเร็วแต่ปุ๊บหน้าความ ตอนนี้คือทุกคนกำลังจะโผล่หน้าไปให้เขาถ่ายลงเพจกันนะคะ
หนูไปฝั่งโน้นไม่มีหลับไม่มีหลับหลับ
วุ่นวายเวอร์ อ้าว อ้าว
ลุงนี่หลับตลอดเมื่อวานก็หลับ
น้อยอ่ะ
เอ้ย
ไอ้นู่นอีกนู่นอีก
123 photo
ไปไปเอาอีก เอาอีกเอาอีก
123 photo
หัวจะขาด นี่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 สวยสวย น้องเรียวต้องนี่นี่นี่
เอาอีกแล้ว
น้องเรียวมาโผล่ตรงนี้หนูนั่งตักแม่เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วหนูก็เอามือออกไปเนี่ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยให้ผมพัดเนี่ยเอาเลย
อันนี้อะไรเนี่ย ทับเบิกทับเบิก photo
อย่างเงี้ย
โอ้ย
เพราะหนูน่ารักไง
เจอแล้วสิ่งพอไปพอไป
เอาโอ้โหไป มันมีคน
อ้าวน้อยมากวุ่นวายกันมากนะตอนนี้คือรอ standby แล้วอะ
มีเปล่า เร็วเร็วบูบูแล้วบูบู
เอาเลยรอเลยเตรียมเลย
เปล่าไปเอ๋
ใช้เดี่ยวคนเดียว
พระเอกก็เอาหน้าพระเอกคู่กับบูบูดิ
พระเอกต้องโผล่ไปมากกว่านี้ปะเลยเนี่ยปะ
พระเอก เร็วดี
เร็ว
อ่ะป้าเร็วเร็ว
อุ้ย อ้าวโอ้ยบ้า
ไอ้นี่นี่นี่
สานฝันลาบูบู
แอบถ่าย
แอบถ่าย อุ้ยอันนี้คือฟินสุด
พ่อนะพ่อก็เปิดบ้างดีแล้วพ่อก็ถ่าย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยได้ติดป่า
เต็มหน้า
สานฝัน สานฝันต้องขอบคุณลุงเดชนะเขาจะรอให้เราสุดๆอ่ะ มีอีกนะ
ยืมหมวกหน่อยแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไอคนนี้ก็ยังไม่ตั้งหลัก
เอาไว้เขาไม่ถ่าย
ถ่ายคันขึ้นเขาถ่ายรถขึ้นนี่ครั้งนี้
ตอนนี้เรา warp มาที่โรงเตรียมเขาค้อนะคะ เป็นร้านอาหารร้านจีนๆใหญ่ ๆ ที่แบบดังๆฮิตๆ คือเมื่อกี่ปีมาแล้วนะ หลายปีมาแล้วเนาะเราเคยมาตอนนั้นเอาลิชิมาด้วย แต่ว่าปีนี้ไม่ได้เอาลิชิมา
ไปกินกาแฟดิ
นี่โอ้โห
ใหญ่ได้ไงอ่ะ
เตรียมถ่ายอาหาร อันนี้อาหารของเราก็ได้เพิ่มแล้วนะคะ
เอ้า
จริง เราสั่งเป็นชาร้อน อุ้ย แก้วสวยมาก แก้วสวยแล้วก็มีครัวซอง
นี่เหรอ
เนี่ย กินกับวิวตรงเนี้ย สวยงาม
ไม่เคยกินเป็นชาดี
ทำไมทำหน้างั้นล่ะ
ร้อน
หนึ่งสอง
ก็
สองสาม
สามชนจึ๊บแล้วค่อยๆออก
น่ะ
อ๋อ เออ
น่ะ ตัวเอง ทำไม
คืออะไรอะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม
สามจึ๊บถอยจึ๊บ
เออเนี่ย
ได้
ยังไม่ได้เอาใหม่อีกที
<laughs> ตอนนี้เราก็มาที่Snow Fest วิลล่าป่าสนเขาใหญ่กันนะคะ นี่ แล้วก็ในเนี้ยจริงๆแล้วเขาจะมีที่พักเนาะ แล้วก็ในเนี้ยเขาจะจัดเป็นแบบเหมือน festival เนาะ เอาจริงๆเนาะ มีซุ้มดนตรี มีซุ้มอาหาร มีให้แบบเหมือนเมื่อกี้
เครื่องเล่น
เออใช่ มีเครื่องเล่นแล้วหนูเห็นเหมือนมีที่ระบายสี
ใช่
เออ แล้วก็มีหมาหมุน
สำหรับหมู
เออ น่ารักน่ารัก ใครจะมาถ่ายรูปหรือมาเล่นกิจกรรมก็ได้ แต่ว่าค่าเข้า101ทุกคนเนาะ101 ก็จะได้เป็นบัตรอย่างนี้นะคะ
ก็มาแลกกิจกรรมได้50 บาท
ใช่ ตรงนี้เขาก็มีบอกไว้ว่าห้ามอะไรบ้าง แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็น map นะคะ ให้เราดูว่าจะไปตรงไหนถือว่าดีนะที่เขามีพวก map อะไรอย่างนี้ให้ ที่นี่ถือว่าเขาจบครบที่นี่จริง ๆ เพราะว่ามันน่ารักมากคือแบบจะมาถ่ายรูปหรืออะไรคือได้หมดอุ้ยเขาแบบ detail นะทุกคนเนี่ยดูดิ feel หิมะเลยอะว้าว ตรงนี้จะเหมือนเห็นแบบว่ามันมีเป็น feel แบบ เป็ดอะเป็นแบบว่าให้ปั่นเป็ดพายเป็ดบรรยากาศโดยรอบนะคะ เป็น feel อากาศหนาวของจริงอะทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนั้น เขามีรถกอล์ฟด้วยนะคะ นี่ เคยเห็นเหมือนอยู่เห็นใน TikTok อะที่เป็น ซานต้าเกาะอยู่ตรงนั้นอะอุ้ยน่ารัก น่ารักมากทุกคน ไปเราเริ่มเดินเข้าไปในโซน snow กันนะคะโอ้ เหมือน snow จริงๆเลยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ตกแต่งเป็นสีขาว เดี๋ยวเราจะเล่นไอ้เครื่องอันนี้กัน มันไม่ใช่เครื่องมันคือที่แบบมันเป็นนั่งยางป่ะแล้วเขาก็จะดันเราลงไปแล้วมันก็จะสไลด์ลงฟู่เลย กลัว ไม่กล้าเล่นน่ะ
จับไอ้นั้นไม่ให้แน่นพอ
หนูเป็นคนไม่ชอบเล่นอะไรอย่างนี้อ่ะ เรารอดูน้องลงไปก่อน อุ้ยหนูกรี๊ดแตกแน่เลยอ่ะ
หนูก็นอนไว้
ว้า
อาการเป็นไงคะ
ดีขึ้นดีขึ้นหนุกขึ้นแต่ก็เสียว ส่งบูก้าไปละ ส่งบูก้าเฮ้ยชิวชิว ชิวชิวใกล้แล้วเอ๋ทำใจดีๆ ทำใจดีๆอ้า โอ้ โอ้ยโอ้โห เฮ้ย ไปเก่งอ่ะ เฮ้ยเก่งอ่ะเฮ้ยเก่งอ่ะก็เล่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็ move กลับไปที่ที่พักดีกว่าเอ้ยไม่ใช่กลับดีไปที่ที่พักเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปที่พักเลย เป็นไงบ้างแม่ความรู้สึก
สนุกมา
จะไม่สนุกอะไรดูคนอื่นเล่น
ก
แล้วก็
มันลุ้นไง
เล่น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 บังคับคนอื่นเล่นแต่ตัวเองไม่เล่น
ตื่นเต้นมาก ถามป้าเอ๋ดิ
ป้าเอ๋เป็นไงความรู้สึกตอนเล่น
เห็นไหมมาหมุนกันไหมรอบนึงเอาไหม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะเด็กๆเนาะ
เล่นกันวัดมาหมุนกัน
เด็กๆเขาเล่นกัน
ไป นั่งไหน
เอานั่งไหน
นั่งนี้แล้วกัน อึ๊บ
คาดเบลอ่ะ
ใช่ เฮ้ย
อยู่ข้างหน้าสุดท้าย
เตรียมตัวแล้ว ซันต้า
อ้าว
ซันต้าจะพาไปว้าว น่ารักอ่ะชิกะชิกะชิกะชิ
โอ้ย
ปูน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  สบายใจเล่นได้เครื่องเดียว ก็เป็นน่ารักน่ารักชิวๆไปเนาะ โอ้โหทำเป็นเต้นโอ้โหไออันที่เสียวๆไม่กล้าเล่น เหมือนเด็กเลยอ่ะ
สนุก
มา สรุปไอติมไม่ขายที่แรกตั้งใจจะไปซื้อไอติมก็เลยได้เซเลบี้ไป
ค่ะคนละแก้ว
2 แก้ว ไปเข้าที่พักกันค่ะ โอ้ ตอนนี้ก็คือมาถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนก็ มึนๆนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะบรรยากาศก็ดีนะคะแต่ว่า หนาวแต่ไม่เยอะมากคือว่าเมื่อวานอะหนาวเยอะกว่านี้เพราะว่ามันอยู่ภูทับเบิกเนาะ อันนี้คือลงมาแล้วตอนนี้ก็คืออยู่เขาค้อนะคะก็ หนาวน้อยกว่าภูทับเบิกหน่อยเป็นระดับความหนาวที่โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆนะคะนี่คืออุปกรณ์การกินการปาร์ตี้ของเราเดี๋ยวเราจะมานั่งปาร์ตี้กันนะคะก็อาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่แบบปาร์ตี้พาใจนะคะเพราะว่าแบบวันนี้เหนื่อยทั้งวันแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะเจอกันอีกทีตอนเช้าพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้หลังนี้ก็เป็นหลังของป้ากับลุงนะคะหลังนี้เป็นของพ่อแม่กับ Reawfang ก็คืออันนี้เรามาพักที่พักของเพื่อนแม่กันนะคะอยู่เขาค้อก็มากันเยอะๆเลย นี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในห้อง ก็ feel ประมาณนี้ อุ้ย <laughs> นอนฟูกวันนี้นอนฟูกอีกแล้ว ก็เป็นห้องประมาณนี้น่ารักน่ารักกุบกิบ นี่ <laughs> ได้พักผ่อนได้เอนหลังสักทีทุกคน
ห้องแบบ โคตรชอบ